สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้ อี พี ที่หกแล้วนะคะ มาพบกับ Google เช่นเคยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยว Google จะมาสอนนะคะ เทคนิคเกี่ยวกับการอ่านสะกดคำแต่พิเศษหน่อยค่ะวันนี้เราจะมาเพิ่มในเรื่องของวรรณยุกต์เข้าไปนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียงนะคะสี่รูปได้แก่อะไรบ้างสี่รูปได้แก่รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาค่ะ สำหรับเสียงทั้งห้าเสียงนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการอ่านสะกดคำโดยการเพิ่มวรรณยุกต์เข้าไปนะคะ จะยังไม่มีตัวสะกดนะคะ จะเป็นคำไม่ยากเหมือนเช่นเคยค่ะนะคะ ก็สำหรับ อี พี ที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเทคนิคการอ่านที่ถูกต้องจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะก่อนสระเสมอ ไม่ว่าสระนั้นจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะก็ตามนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาอ่า ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ไปพร้อมกันเลย นักเรียนต้องฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ ซอ โอ โซ โซไม้เอก โซ อีกครั้งค่ะ ซอ โอ โซ โซไม้เอก โซ คำต่อไปเลยนะคะ งอ อ งอ งอไม้โท งอ งอ อ งอ งอไม้โท งอ คำต่อไปนะคะ จอ อะ จะ จะไม้ตรี จะ อีกครั้งค่ะ จอ อะ จะ จะไม้ตรี จะ คำต่อไปนะคะ ตอ เอา เตา เตาไม้จัตวา เต๋า อีกครั้งค่ะ ตอ เอา เตา เตาไม้จัตวา เต๋า ทอ อา ทา ทาไม้เอก ท่า ทอ อา ทา ทาไม้เอก ท่า ท่าคำนี้นะคะ ใช้กับท่าน้ำ ท่ารถ ท่าทางนะคะ คำต่อไป บอ โอ โบ โบไม้จัตวา โบ บอ โอ โบ โบไม้จัตวา โบ คำต่อไปค่ะ ขอ ไอ ไข ไข่ไม้เอก ไข่ อีกครั้งค่ะ ขอ ไอ ไข ไข่ไม้เอก ไข่ คำต่อไปเลยนะคะ ตอ โอ โต โตไม้ตรี โต๊ะ ตอ โอ โต โตไม้ตรี โต๊ะ คำต่อไปค่ะ ปอ อา ปา ปาไม้จัตวาป๋า ปอ อา ปา ปาไม้จัตวาป๋า คำต่อไปนะคะ มอ อือ มือ มือไม้โท มือ มอ อือ มือ มือไม้โท มือ ขอ เอา เขา เขาไม้โท เข้า ขอ เอา เขา เขาไม้โท เข้า ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ นอกจากคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่นักเรียนจะต้องพบเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพบเจอในหนังสือนะคะ ในบทเรียน หรือว่าพบเจอข้างนอกนะคะ นักเรียนสามารถใช้เทคนิคนี้นะคะ ฝึกอ่านนะคะ สะกดคำนะคะ ให้ออกเสียงเนี่ยชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะนักเรียนจะเข้าใจความหมายของคำนะคะ ในการสื่อสารได้ถูกต้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่หกนี้นะคะ คุณคุณครูก็มีแบบฝึกนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำทั้งหมดสองแบบฝึกด้วยกันนะคะ โดยแบบฝึกแรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงสะกดคำตามคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ใต้ลิงก์นะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้รับฟังเหมือนเดิมเลยนะคะ และสองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกเขียนสะกดคำนะคะ โดยคุณครูจะมีคำให้นะคะ มีตัวอย่างให้นะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องเขียนตัวเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ นักเรียนสามารถเขียนใส่ในสมุดได้เลยนะคะ หรือผู้ปกครองนะคะ สามารถปริ้นนะคะ ใบงานให้แล้วนักเรียนก็เขียนนะคะ โดยเขียนตัวเต็มบรรทัดให้สวยงามถูกต้องด้วยนะคะ หัวต้องกลมนะคะ เขียนให้ชัดเจนนะคะอ่าและนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูได้อาตรวจนะคะ ใต้ลิงก์เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการอ่านไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะรอชมผลงานนะคะ รอตรวจงานของนักเรียนนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำนะคะ แบบฝึกกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใน วันเปิดเรียนเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้คุณครูต้องขอจบนะคะไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ